กลุ่มดาวยูไรอันคืออะไร ในแบงค์หมายดาวอยู่ไหน ป้องกันการสแกน หรือเปิดใน Photoshop ได้จริง หรือ กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง หลังธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกธนบัตรรุ่นใหม่ เป็นรุ่นที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 และสามารถนำออกมาใช้จ่ายได้ตามกฎหมาย เกี่ยวกับกลุ่มดาวยูไรอัน Urion Constellation ว่ามี หรือไม่ในธนบัตรใหม่ที่ออกมานั้นอยู่ไหน วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันว่าตกลงแล้วกลุ่มดาวยูไรอัน หรือ Urion Constellation มีความสำคัญมากน้อยขนาดไหน แล้วในแบงค์ใหม่ที่เพิ่งออกมาอยู่ตรงไหนกลุ่มดาวยูไรอัน Urion Constellation คืออะไรกลุ่มดาวยูไรอัน คือรูปภาพเรขาคณิตที่ประกอบไปด้วยวงกลมเล็กๆประมาณ 1 มิลลิเมตรจำนวน 5 วง เรียงตัวกันเป็นรูปแบบเดียวกัน ปรากฏอยู่ในธนบัตรในหลายๆประเทศ ส่วนใหญ่จะมีสีเหลือง สีเขียว หรือสีส้ม เพื่อเป็นสัญลักษณ์สำหรับการป้องกันการทำสำเนา ลดการปลอมแปลงธนบัตรไปใช้กลุ่มดาวยูไรอันอยู่ไหนบนธนบัตรใหม่ กลุ่มยูไรอันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องมาในลักษณะวงกลม 5 วงโดดโดดเสมอไป ในธนบัตรของบางประเทศมีการนำไปซ่อนในภาพต่างๆ หรือประกอบกับส่วนประกอบอื่นๆ เช่นในตอนนี้อาจมีหลายๆคนสงสัยว่ากลุ่มดาวยูไรอันนั้นมีความสำคัญในการป้องกันการปลอมแปลงแล้วในธนบัตรที่ออกมาใหม่นี้ กลุ่มดาวนี้อยู่ที่ไหน ในธนบัตรที่ระลึกที่ออกมาใหม่นั้น มีคนตั้งข้อสังเกตไว้ว่ากลุ่มดาวยูไรอันนี้อาจจะถูกซ่อนไว้ภายในภาพดอกต่างๆ กลุ่มดาวยูไรอันนี้ป้องกันการสแกน หรือเปิดภาพในโปรแกรมจริง หรือไม่กลุ่มดาวยูไรอันนี้อาจไม่ได้เป็นส่วนสำคัญในการป้องกันการสแกน หรือการเปิดในโปรแกรมแก้ไขรูปภาพอย่าง Photoshop จากการทดสอบ ถึงแม้จะพยายามปิดบังกลุ่มดาวเหล่านี้ ซอฟต์แวร์ หรือโปรแกรมก็ยังคงสามารถตรวจจับได้อยู่ดีว่าเป็นธนบัตรวิธีอื่นไหม ในการป้องกัน หรือการตรวจสอบ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกแถลงต่อเรื่องที่เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ พร้อมยืนยันว่าธนบัตรที่ระลึกที่ออกใหม่ในครั้งนี้ มีลักษณะการต่อต้านการปลอมแปลงตามมาตรฐานขั้นสูง ปลอดภัยต่อการถูกปลอมแปลง โดยประชาชนสามารถตรวจสอบได้ด้วย 3 วิธีง่ายๆสัมผัส ยกส่อง และพลิกเอียง
ถ้าช่วงนี้